สวัสดีครับพบกับผมท่องเที่ยวและรถไฟทาง youtube channel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆน,นะครับมาทำคลิปท่องเที่ยวริมลางนะครับเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆน,นะครับขึ้นไปหน้าบนที่อุทยาแห่งชาติระหุนตาลน,นะครับก็จะพาไปดูภายในอุทยานว่าจะเป็นยังไงนะครับมีที่พักเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมนะครับถ้าในคลิปบางส่วนนะครับที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่องถ้ามีข้อมูลผิดพลาดพลาดสันไหวก็ต้องการขออภัยนะครับถ้าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมนะฮะไปทางน้่นหลังดีกว่านะครับรถมันออก สิบเอ็ดโมงสามนาทีนะก็ะจะมีคนมาถ่ายภาพนะครับตอนนี้ก็จะเป็นที่ทำการสถานีนะฮะโอ้มีร้านข้าเปิดนั่นเนี่ยไม่รู้มีขายะปล่านะครับรู้สึกว่าโควิดเนี่ยคนไม่ค่อยได้ขายอาหารอะไรเยอะนะครับ ตอนขายก้ารปกตินี่โอ้โหเปิดขายนะนเดี๋ยวผมเดินไปด้านบนดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องกลับรถเที่ยวบ่าย นะครับไปขบวน407ไปเชียงใหม่นะก็แค่พาเพื่อนๆน,นะครับมาดูอุทยานว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าคงไม่ได้ถาดรถ,รถออกเนาะเพราะว่าเวลามันก็ไม่เอื้ออำนวยนะครับเพราะว่าดีวผมไม่ได้มานอนค้างนะเพราะว่าผมรีวิวขอบวน13มาเมื่อเช้านะครับขึ้นจากเด่นชัยเชียงใหม่นะเป็นรถชั้นสามนั่งนะครับอย่าลืมกลับนี่ผมกลับขอบวน14นะลงเด่นชัยนะครับเป็นรถนอนนะ ก็ขึ้นที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็มีพระเดซานะทุกครั้งเนี่ยขบวนนี้มันก็ต้องมาเหละขบวน51นะครับทุนนี้ขบวน51ข้องรถเดินนะครับก็ยังไม่มีกระแสว่าขบวนอ่ะขบวน51 52จะยุบนะยังไม่ยุบนะครับเพราะว่างดเดินช่วงสถานการณ์โควิดนะ แต่ขบหน1เนี่ยข้อดีก็คือได้เห็นวิวตอนเช้าตั้งแต่ศซลอาจนเชียงใหม่นะครับแต่ขบว13เนี่ยมันไปสว่างเลยใส่บ้านปินนะฮะเสียดายเนี่ไม่เห็นวิวช่วงระหว่างศิระอาถึงบ้านปินนะครับเพราะว่ามันยังมืดอยู่นะเดินไปตรงนี้นะครับนี่ตามหลังนี่ยเขาคงรอเวลาออกนะ เนื่องจากขบวนท่านห,หนึ่งของรถเดินนะครับก็จอดตามบอลลนะครับเดี๋ยวเราไปทางเข้าอุทยานะดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับและเจอบนเขานี้อากาศเย็นะนะลำพูนลำใหญ่นี่ลำปางเลยลำปางรุจนาเนี่ย มีชื่อรูปปันเจ้าหน้าทีด้วยนะครับอันนี้เป็นอาคารที่ทําการสานีขุนตานเดิมนะครับว่าเดีย๋ยวกบดุิผมก็อาจจะรีวิวนะแต่อาจจะถ่ายไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันมืดน,นะรถออกจากเชียงใหม่5้าโมงนะครับแล้วก็ถึงเชียงชัยมาสามทุ่มนะอาจจะถ่ายแค่ช่วงประมาณาเชียงใหม่ลำพูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ อาจจะทายรถไฟวิ่งผ่านเข้าเมืองบางช่วงนะครับพ็ดีผมจองเตีงล่างไว้นะะนี่ขึ้นเขามันก็เหนืเหมือนกันนะครับแต่เดินไปแล้วสมัยไปนะะอันนี้เป็นทางไปวัดนะครับนี่เราไปทางนี้นะรตรงนี้ก็จะไปอ่า บริเวณอมโมโหคนตาลน,นะครับเดีย๋ยวไปดูทะยานก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับตอนนี้กขบโบยสีสุไป,ปอ,ออกแล้วนะฮะนี่ผมสส่เขาแต่เดินขึ้นมาเนี่ยทุกทีต้องเป็นผ้าใบนะครับก็เดินตามทางที่เป็นปูนนะฮะ ออกแล้วนะครับขบวน408อาจจะมีเสียงผมหายใจหน่อยเนะาะขออภัยนะครับนี่เจอแล้วครานเนี่ยเนี่ยเนี่ย อนอ้ป้ายไปไหนเอ,อ่ยหยุดดูก่อนฝนรำาวาังเดินตกนะครับเนี่ยมันไม่มีราวนะครับนี่นะจะเห็นทางรถไฟนะครับออกพอดีนะครับเศษโมงสามนาทีนะตามหลักขบวนนี้ต้องรอเหลือขบวนห้าหนึ่งก่อนนะครับนี่นะขบ,บวนสี่ศูนย์แปดนะครับ แต่ใส่ยดานที่ต้นไม้บังนะฮะนี่นะครับเข้าอุโมงค์หัตาไปที่ร้อยแล้วนะครับกลับไปกนต่อฮะน,นี่อะไรเอ่ย ุะ,ะาาชตติ้ใหคณดูเวลาก่อนออมันอื้อมหนนหรือเปล่านะฮะอนี่ใต้ไปทางนี้นะครับดีที่ผมไม่อยากจิรกกอถ่ายทีย่นีผมพักเหนื่อยนะก็เลยยืนถ่ายสันหน่อยนะครับ โนี่สูงไม่ใช่ย่อยแลเนี่ยกลายเป็นทางดินแล้วนะครับเนี่ยท่านหลงป่านี่ก็ซวยเลยนะครับเวลามีป้ายเขาบอกนะะตรงน,นี้ก็จะเป็นบนเขานะครับ โดยนะี้ต้องระวังนะฮะหน้าผานะครับถ้าลงไปนี่โอ้เกิดประัติเหตุได้นะครับโอ้ยมผม,ผม,ผมเจอทางปูแล้วนะฮะนี่ไง เจอแล้วนะครับป้ายต้องทำเวลาด้วยนะครับเผื่อไปทานน้ำทานข้าวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อกรอขบวน407ไปที่เชียงใหม่นะครับนี่ช้าๆระวังนะฮะโอ้โหเดินเลยไม่ได้เลยนะครับในตอนนี้นี่นะ อ่านก่อนอ๋นี่เป็นป้ายนะขอยกเปิดเมตรหน่อยไม่มีคนนะครับเดี๋ยวถ้าเจอข้ารียาต้องใส่นะครับอุย้ยระวังเลยนะเนี่ยเสียวนะครับ แต่ผมไม่ใช่ช่องเดินป่าเดินเขาเนาะไม่ใช่ช่องยูทูบเบอร์ช่องที่เดินป่าเดินเขาแคมปิ้งสสยด,ดันดังนะครับอันนี้แค่มาทําคลิปท่องเที่ยวโอ้เจอมันได้แล้วนะเนี่ยนี่นะเจอละแต่มันชันมากนะครับมันไปได้สองทางนะโหดิช้าช้าอึ๊บโอ้ย ถ้าผมเรีบพูดขออภัยหน่อยนะครับเดินไปแล้วเราพูดไปฮนะโอ้ถ้าไปนั่งเล่นอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยทั้งวันนี้ผมไม่ได้ทำหรอกครับมาตัดใจกันเลยมาขบวนศูนแปดดีกว่าฮนะเลยมาเที่ยวขุนตาลมาเพื่อค่าเวลาันะบวนนี่ระวังมากนะเนี่ย ผมมีขนมปังแล้วก็น้ำเปล่านะครับเดี๋ยวขอไม่ใหญ่พักแป๊บนึงนะอันนี้ผมเดินคนเดียวเนาะเปิดแมสเนี่ยสามารถเดินต่อได้นะครับระว่าไม่มีคนเดินทางมาด้วยนะครับโอ้โหต้องเดินไปก็ต้องระวังนะ ก็เคยดูคลิป youtube ช่องที่เดินป่าเนี่ยก็ใจอย่างนี้นะครับอาชานะทำไมทางมปนอย่างนี้โอ้ยอุ้ตะกระแตนะครับโอ้โหนี่ฮะเจอลาวนะครับ,เ,าารบเดี๋ยวคากลับกลับไปทางนึงดีกว่านะครับ ผมขาก่ผมไม่จะถายให้ดูแล้วนะะถ้าเปคนอื่นก็เลิกแล้วนะครับโอ้อีกแปดร้อยเมตรเองที่ักการตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะถ้าตกรถนี่ก็ต้องมารอเขาขึ้นรถสีที่นี่นะครับไม่รู้ว่าจะโดนเปล่าหรือเปล่านะ สักครั้งในี่เราเดินเทีุ่นปานนะครับถ้าเป็นช่อง youtube โดยสายปัดเดินสายป่าเนี่ยมันก็จะไปทางดินนะครับทางลุกหลังไม่ใช่ทางปูทางไปอุทยานอย่างเงี้ยนะครับอันนี้พวกสายแคมปิ้งเขาเดินนะผมไม่ใช่พวกช่องสายแคมปิง้งนะครับเป็นช่องที่เดินทางกับรถไฟสถานีรถไฟริมการเดินทาง นะครับยาไมาหอืนไม่ว่าท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องอื่นอื่นฮะพวกอื่นก็กลัวแล้วเนี่ยเม่กบหง,งมก็กลัวนะแต่ต้องฝึกจิตใจหน่อยนะครับเหมือน,นยุคสม้เขาก็บอกกล่าวไว้นะไนเรยี่สิทครือบินนะครับ อย่ายวถ้ถึงเวลา,าต้อง,งไปแมฆคือตำแาน่งมันออมไกลเนะาะเดี๋ยวถ้าเจอเจ้าหน้าที่เดี๋ยวโอ้โหแปดร้อยเมตรดิพระเจ้า ก็จะเห็นตรงนี้ก็ฝั่งจวดลำพูนนะครับเดินต่าเดินเขาหกร้นะ<ม>อยเมตรโ นี่นะครับเดินป่าเดินเขาฮนะอ๋อเป็นไงที่นรำกระใหญ่ตรงนี้อ๋อมาพิจารณาอ๋อไปจุดชมวิวนะครับเนี่ยถ้าที่ทำการไปถึงขออภัยนะครับเวลามันก็ไม่เอื้อมหน่วยนะฮะจะขออนุญาตพักเช็คทำเทอร์โบโขโบวน 407ก่อนนะครับก็จะมาถึงที่ขุนตาลก็ประมาณบ่ายโมง8.2นะฮะก็ประมาณอีกอนะ2ชั่วโมงกว่านะครับ2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขุนตาลนะฮอาจจะมีแอําเวลาบ้างนะครับถ้าผมถ่ายเรือแองเร็วก็ต้องขออภัยนะครับบางทีถ่ายคลิปก็ต้องทำเวลาหน่อยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะ แม้เป็นงานที่เสี่ยงเราก็ต้องไปนะครับอาจจะไปได้บางส่วนนะก็ผมดูคลิปช่องสายเดินป่าเนี่ยก็เอามาประยุกต์ใช้ช่องท่องเที่ยวรถไฟนะครับเดินป่าเดินแคมป์เดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คลิปนี้ผมก็ไม่เดินแคมป์นะผมก็แค่มาเดินขึ้นเขาเฉยๆนะครับเหมือนเป็นการทดสอบจิตใจนะ เพราะว่าคูเบนสูตร08เนี่ยมันก็ไปหลีกแถวไม่ท้ากับผาลาดนะครับหลีกกักขบวนอ่า407นะนี่เสียงแจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บเต,ต้นแรงมากนะครเขาแจ๊สผมฮนะ นี่ต้องเปิดแมสเดินแล้วเนี่ยนะครับนี่ผมถือแมสก,ก็ขออภัยเนาะเพราะว่ามาคนเดียวไม่ได้มาหลายคนนะครับถ้ามีเปิดเนี่ยมันก็วูบนะครับมีสิวูบได้นะ ต้องขออภัยนะผมไม่ดูกล้องเนาะผม,มดูทางนะครับถ้าผมถ่ายแพนกล้องเลเซสันไว้ต้องขออภัยนะครับที่ทำกาลอีก400เมตรนะเดี๋ยวว่าออาคนนี้ก็พอแนละ้วผมไม่ไหวฮนะโอ้แม่โอ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรชื่อไม่ไบอกนะครับโวคงคันี้ก่อนนะเพราะว่าผมไม่ไหวนะครับเพราะว่าเวลาผมมันไม่ค่อยเอื้อมหนวยนะเอาแค่นี้เลยครับ400เมตรนะเดี๋ยวพอดีผมกลัวไม่ทันรถนะครับก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าปผมเป็นคนที่ตรงต่อเวลากับรถไฟนะครับเดี๋ยวไว้เก็บไว้เขาหน้าเผื่อมันนอนค้างอะไรนะครับอันนี้แค่มาดูทางขึ้นเฉยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการถ่ายคลิปเลเวลตี้โชว์นะครับก็ต้องสื้อคืนี้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่ได้เดินไม่ได้เอากระเป๋าเสื้อผ้ามานะครับไม่ได้รงระที่เชียงใหม่นะเดี๋ยวไปค่นี้ก่อนนะเนาะเดี๋ยวเผื่อมาใน,นเชียงใหม่เนี่ยก็ต้องมาขบวนเร็วหรือขบวนสองเนี่ยเช้าๆ,ๆนะครับแล้วก็กลับขบวนเจ็ดเนาะอัตราพิเศษเนี่ยราคาห้าสิบบาทหรือร้อยบาทผมก็ไม่ได้ใจนะจากขุนตาไปเชียงใหม่นะครับ อันนี้แค่พามาดูทางขึ้นก่อนนะครับโอ้ยไม่ไหวจริงนะเนี่ยเพราะว่าสี่รเมตรก็พอแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยเคยมานะนี่นะเอาทีนนี่ก่อนนะครับครับท่านในคลิปบางส่วนนะครับที่ผมได้พูดฟังไม่รู้เรื่องถ้ามีข้ามือผิดพลาดพระอาสนไหวก็ต้องกาบขออาภัยนะครับครับเดี๋ยวผมกออธิบายคลิปสุดท้า่นี้ก่อนนะครับคลิปต่อไป ไปทําอะไรไปทที่ไหนอย่าลืมกดติดตามคลิปท่องเที่ยวแล้รถไฟทางยูทูบชาแนลอย่าลืมกดซ u บสไครป์ามาน,นะครับต้องขอโทษด้วยเพื่อนๆที่พาไปไม่ถึงที่อุทยานนะครับตัวเป็นที่ทําการนะนี่ก็ถือว่าอยู่บริเวณรอบๆที่ทําการอุทยานแห่งชาติอะขุนตานนะครับสวัสดีครับที่ผมลงจากเขาเนี่ยนะครับลงจากน้อยเนี่ยก็จะเห็นแนวทางรถไฟนะครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บนเหนืออุโมขุนตานนะครับ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปศึกษาใหม่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันนะครับว่าตรงนี้มันไม่ควรเดินมันไกลนะครับเห็นป้ายว่าที่ทําการระยะทางเลยอีกสี่โลไม่ก็พอก่อนนะครับมันไม่ไหวนะแล้วก็เวลามันไม่ไม่เอื้ออํานวยนะครับแล้วผมใส่รองเท้าแตะด้วยนะครับมันไม่เหมาะกับการเดินเขานะครับก็ต้องใส่รองเท้าผ้าใบนะฮะเดี๋ยวขอยัดเดินลงก่อนนะครับสวัสดีครับ